ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาสุริยามหาปัญโย กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปค่ะ สวัสดีคุณแม่ชีและก็ญาติโยมทุกท่านนะคะ ชื่อแพทย์หญิงพิพิธพรหลิวจันทร์พัฒนานะคะ ชื่อชื่อเล่นชื่อปูตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ จริงๆเป็นคนทางใต้แต่ว่า ไปอยู่ที่เชียงรายนะคะ ก็ จริงๆปฏิบัติธรรมเนี่ย เกือบสิบกว่าปีละ แต่นี้เดิมเนี่ยก็คือเริ่มต้นคล้ายๆ หลายท่านก็คือมาจากคุณแม่สิริ แล้วก็ต่อที่วัดป่านะคะ จริงๆก็ สนใจปฏิบัติธรรมต่อเนื่อง แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือทางที่ครูบาอาจารย์ที่ป่าละอูที่หัวหินนะคะ ก็เป็นสายของหลวงปู่ดูล แต่นี้ ท่านปิดวัดเพราะท่านอาพาธและเราก็ต้องไปอยู่ที่เชียงรายก็เลยขาดช่วงไป <coughs> พอ เอ่อมีเหตุคือช่วง อากาศทางใต้ไม่ดีก็เลยไปหาที่ดินทางเชียงรายว่าจะเ, เตรียมเกษียณอายุตอนห้าสิบกว่าปีเพราะว่าเปิดคลินิกอยู่ที่ที่หาดใหญ่นะคะ พอขึ้นไปเชียงรายได้ที่ดิน ก็เตรียมจะหาที่ปฏิบัติธรรม มีเหตุก็คือช่วงเขาเปิด กัญชงกัญชา แต่นี้พอทางสามีเห็นว่ามีที่ดินก็วางแผนจะทำธุรกิจแต่ก็คือจะช่วยเกษตรกรอะไรเงี้ยก็เลยไปพัวพันทางนู้น แต่นี้ก็เลยมีเหตุทำให้ เอ่อเสียเงิน ทั้งหมดที่ รวบรวมมาจริงๆลงทุนไปเยอะมากคือคือเกือบทั้งหมดที่มีร้อยกว่าล้าน ตอนนั้น เสร็จแล้ว ก็ก็ที่เห็นเห็นกันก็คือกัญชงกัญชามีปัญหา นะคะตอนปีหกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ก็ดิ้นอยู่พอสมควรก็คือพยายามจะหาทุกวิธีที่จะแก้แก้ไขยังไง ก็พยายามอยู่ปีสองปีแล้วสภาพจิตใจเนี่ยมันก็จิตตกเลยคือคือหลังจากคือความที่เป็นหมอเนี่ยมันก็ กับนักธุรกิจมันคนละแบบกันคือเป็นหมอเนี่ยแต่ก่อนเปิดคลินิกที่หาดใหญ่ที่สงขลานะคะก็เปิดเป็นคลินิกคนจนไม่มีเงินรักษาฟรี แต่นี้พอพอมันจะมาทำธุรกิจเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งละ เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่ไม่ทันเกมเลย เสร็จแล้วสภาพจิตใจมันก็แย่ลงเรื่อยๆตื่นเช้าขึ้นมาเอ๊ะทำไม คือคือสายดูจิตเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดใหญ่เลยว่าจิตใจเราสภาพไม่ดีละ มันก็ลงมาเรื่อยๆก็พยายามหาที่ปฏิบัติ มันก็ยังไม่ค่อยฟื้น เสร็จแล้วเพื่อนก็มีเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคำเขียนนะคะในสายที่ชัยภูมิท่านก็แนะนำเมื่อปีที่แล้วเอ่อว่าเอ๊ะที่เรามีปัญหาเนี่ย คือคือดูเหมือนปฏิบัติธรรมมาตั้งนานนะความรู้ก็เยอะไปหมดได้ไปช่วยหลายเรื่องทำนู่นทำนี่เคยไปบวชที่อินเดีย อยู่ที่พุทธคยาก็พรรษาหนึ่งคือคือดูเหมือนกับเอ๊ะมันน่าจะพอเอาตัวรอดได้ แต่มันพอเจอทุกข์หนักๆเนี่ยคือเดิมเดิมมันมีปัญหา มันก็ก็พาไปได้เคยไปเดินภูเขาไปปีนเขาเอเวอเรสต์อะไรมันก็จะทนพวกเวทนาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแต่พอเรื่องในครอบครัวก็ทนได้แต่พอมาเจอที่ปัญหาที่มันเรื้อรังยาวนานเป็นสองสามปีแล้วสภาพมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย เอ่อมันก็เลยเอ๊ะรู้สึกว่า เราไม่สามารถออกจากทุกข์ได้ คือคือมันเข้าไปติดในตรงนั้นคือเหมือนกับพวกดูจิตเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือมันเห็น แต่มันออกไม่ได้ เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยเออพอเพื่อนชี้ตรงนี้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหานะก็เลยลองไปเข้าที่ยุวพุทธก่อนคือตอนนั้นยังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจทางสายเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ คือคือตอนนั้นก็ยังมีอัตตาอยู่ว่าเฮ้ยเราก็เห็นนะเห็นจิตอยู่นะทำไมยังต้องไปสร้างจังหวะเพื่อจะจะดูคือรู้เหมือนกันว่าเออเขาก็คือสุดท้ายก็ต้องเข้าไปที่จิตก็ยังไม่เข้าใจทั้งที่จริงๆเคยเคยไปกราบหลวงพ่อคำเขียนหรือว่าพระอาจารย์ไพศาลหรือเคยดูแลท่านอาจารย์กำพลที่หาดใหญ่ นะคือคือตอนนั้นยังรู้เลยว่าเฮ้ยเราก็ข้ามไอ้ที่สำคัญไป พอพอเอ่อเข้าเข้า สายของลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียนที่ยุวพุทธห้าวัน เสร็จแล้วก็เออมันเห็นสภาวะว่า ระหว่าง สร้างจังหวะเนี่ย ความง่วงมันปลิดทิ้งหายไปได้แล้วมันมันเกิดอะไรแปลกขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ความทุกข์เนี่ยมันลดลงไป พอสมควรเลยแต่ก็ก็ยังยังมองอยู่ว่าเอ๊ะจะไปต่อเส้นไหน แล้วพอดีเปิด YouTube มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆก็เห็นวัดป่าโสมพนัสทั้งที่จริงๆไม่เคยรู้จักมาก่อนนะแต่ฟังเทปของหลวงตาก็โอ้โหประทับใจมากจริงๆก็คือถ้าสมมุติมาได้ทันทีก็มาเลยแต่ช่วงปีที่แล้วมันยังไม่มีคอร์สจนกระทั่งเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะก็มาเข้าก่อนเข้าพรรษา ช่วงช่วงแรกเนี่ยก็คล้ายๆท่านก็คือวันที่สองเนี่ยก็อยู่ในศาลาก็สร้างจังหวะก็เห็นเหมือนเดิมอีกว่า เวลาเราทำต่อเนื่องเนี่ยความปวดขาเนี่ยก็หายเป็นปิดทิ้งอีกคือคือ ตัวเองคงมีสมาธิพื้นอยู่แล้วมันก็เลยจะเห็นชัดนะแต่ว่าไปเดินจงกรมช่วงสองสามวันแรกเนี่ย ก็ คือคือช่วงนั้นฝนตกเยอะ ก็คือเพิ่งเจอที่นี่ที่แรกที่ฝนตกไม่เข้าร่ม ก็คือแต่ก่อนเดินจงกรมเยอะเหมือนกันก็ถ้าสมมุติอยู่ที่วัดเนี่ย ถ้าฝนตกก็คือเข้าศาลาเราจะไม่ไม่เดินกลางแจ้งแบบนี้แต่การที่ หลวงตาให้สู้กับฝนอย่างนั้นนะ เห็นชัดเลยนะคะคือคือมันง่วงง่วงซึมหนัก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 พอฝนที่กระทบแล้วรู้สึกเห็นแบบฝนที่กระทบเนี่ย มันมันสว่างขึ้นไปเลยแล้วก็ มันเหมือนกระชากผ้าปุ๊บออกไปแล้วก็หายหายหายอยู่ได้อีก สามสี่ วันที่ไม่ง่วงเลย นะคือคือเวลาที่ง่วงหนักๆเนี่ยถ้าเราสู้แบบ คือคือหลวงตาเคย เน้นบอกว่ามันเหมือนเราเข้าไปในหมอกหมอกที่มันคลุมอยู่แต่ถ้าเรายังจับความรู้สึกตัวเหมือนราวเกาะเนี่ยก็ก็จับอย่างนั้นแล้วก็พอดีมันมีฝนช่วยอีกอันหนึ่งซึ่งเราตัดความข้องใจละไม่ไม่ไม่ห่วงละว่าจะเปียกหรืออะไรวันนั้นเดินกลางฝนกันทั้งหมดคือประทับใจมากนะคะก็ในคอร์สคอร์สแรกเนี่ยเอ่อก็พอพอหายง่วงได้ก็ต่อเนื่องจนความคิดแต่ก็ยังจัดการความคิดไม่ได้นะคะอ่าลืมบอกไปคอร์สนี้คอร์สที่สามนะคะ พอคอร์สที่สองเนี่ยช่วงที่เข้าพรรษา ก็เป็นออกพรรษาอันนั้นก็เจอเจอคล้ายๆในแง่ของง่วงคล้ายๆเหมือนกันคือพอวันที่สองเนี่ยก็จะแก้ง่วงได้ เพราะว่ายังยังใช้ราวเกาะเป็นความรู้สึกตัวอยู่แต่ว่าก็ยังมีคิดแบบ ประเภท จะจัดการความคิดยังไง ก็เลยคิดวิธีว่าเอ้ยระหว่างเท้าก้าวต่อก้าวเนี่ยมันมันมีช่องว่างอยู่นะไอ้ความคิดมันแทรกเข้ามาตรงนั้นเพราะฉะนั้นขยับมือคือหาอุบายจะจะ ทำก็พอพอมีปิดหมดเลย ก็เลยไปกราบคือคือมันก็ไม่ไม่คิดแล้วแต่นี่ต่อเนื่องได้ยาวไปกราบเรียนหลวงตาหลวงตาบอกเขาไม่ทำแบบนั้นคือคือการที่มันปิดทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเยอะเกินไปแล้วมันก็เป็นการที่มันไม่ให้จิตมันเป็นธรรมชาติก็คือไม่ดีเอาเอาก็แก้ไขใหม่แต่ตอนนั้นก็ยังยังติดที่คิดนะคะ แต่มาครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ย ก็คือคือพอได้แก้วสองอันละรู้ว่าปัญหาเนี่ยมันจะมาตรงไหนก็คือแก้ง่วงได้ในวันที่สองคล้ายๆเดิมแต่ครั้งนี้จะไม่ง่วงหนักก็คือมาเป็นซึมๆนิดๆแล้วพอเรา มองหรือว่าหายใจแรงๆมันก็หายนะคะคือคือตัวเองเนี่ยเรื่องง่วงจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าตอนนี้เรื่องจัดการความคิดเนี่ย ก็ คือคือช่วงสองสามวันแรกก็คล้ายๆคุณหมออีกท่านหนึ่งก็คือเข้ามาเป็นชุดเหมือนกันเพราะว่าทั้งอดีตแล้วก็ทั้งอนาคตก็จะมาเยอะก็ยังยังมองไม่ไม่ค่อยออกนะว่าเอ๊ะเราจะ เราจะจัดการความคิดยังไงคือมันจะหลุดอยู่ ก็มานั่งพอ พระอาจารย์ท่านหลวงปู่รองท่านก็มาให้อุบายอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจคือ ตอนแรกยังเป็นนิสัยจะไปดูความคิด คืออยากเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มยังไงแล้วก็มันจบยังไง แต่นี้แต่นี้มันเหมือนกับเราตั้งเป้าหมายไว้คนละแบบ แต่ของท่านท่านบอกว่าหรือที่หลวงตาเน้นก็คือให้กลับมาอยู่ที่ความรู้สึกตัว คือแต่ก่อนก็คือเคยฝึกว่าอย่าส่งจิตออกนอก มันก็จะไปห้ามอีก หรือไปควบคุมหรือไปบังคับอีกแต่นี้อุบายวิธีก็คือเหมือนกับภารกิจที่เราทำเนี่ยคือกลับมาที่ความรู้สึกตัวเพราะงั้นการที่เราเฝ้าอยู่ที่รู้สึกที่เท้าเนี่ย เฮ้ยรู้สึกเฮ้ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยแต่นี้เลยไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องหาอุบายอะไรเยอะละ อ่ะ เท้าคือแต่ก่อนก็เคยโดนดุเหมือนกันหลวงตาให้เก็บอารมณ์อยู่ในกุฏิ คือเป็นกุฏิดินแล้วคิดว่ามันอยู่ข้างในคือในกุฏิ ไม่ได้ออกไปเดินข้างนอกเพราะงั้นใส่รองเท้าเดิน ก็ก็หลวงตาก็พูดกลางศาลาเหมือนกันว่าห้ามใส่รองเท้าเดินข้างในคือข้างนอกเนี่ยถอดแต่พอเดินในกุฏิเนี่ยเรายังเรายังไม่ละเอียดพอแต่จริงๆเนี่ยการที่อุบายของการได้ใส่รองเท้าเนี่ยไม่ใส่รองเท้าเนี่ยนะเท้ามันจะสัมผัส สัมผัสทรายสัมผัสดินสัมผัสก้อนหินทุกอย่างเลยแล้วทำให้มันกระตุ้น คือคือทางหมอเนี่ยเขาเรียก proprioceptive คือคือ ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะส่งต่อไปถึงสมองแล้วก็ให้รู้สึกได้สัมผัสชัด คือนี้เลยรู้สึกว่า เที่ยวนี้เนี่ย ง่ายมากที่ที่เป็นเพื่อนกับความคิดแล้วแต่ก่อนความคิดนี่คือ ศัตรูตัวร้ายที่สุดแต่นี้พอพอมันมีความสุขกับการที่เท้าได้สัมผัสแล้วรู้สึก โอ้เดินสามวันละคือคือสี่วันหลังจะไม่ง่วงเลยแล้วก็เดินแบบไม่ต้องรอพระอาทิตย์เท่าไหร่แล้วระฆังจะตีเท่าไหร่แล้วคือสี่วันหลังนี้เดินแบบสบายมากเร็วมากเวลา แล้วก็มองเห็นว่าเฮ้ย จริงๆการที่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตามที่ไม่ต้องแบบทำอะไรเลย ตามเชื่อตามครูบาอาจารย์บอกนี่มันมันง่ายจริงๆแล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าเอ่อ ความคิดเนี่ย เขาก็อยู่ส่วนเขาอะ คือมันเหมือนกับคนละเลนกัน เราก็อยู่เลนของความรู้สึกตัวที่เท้ากระทบพื้นไอ้ความคิดก็สวนเพราะมันมันไม่หยุดคือจริงๆการที่นั่งดูเหมือนกันว่าถ้าเราไปเพ่งหรือไปจ้องหรือบังคับหรือควบคุมเหมือนที่หลวงตาแนะนำเนี่ยก็คือ แบบที่ที่กลิ้งไข่อยู่บนฝ่ามือเนี่ยอันนั้นคือการประคองที่ดีคือถ้าบังคับเขาเกินไปจิตเนี่ยเขาก็ไม่ชอบหรือปล่อยตัวเองก็นั่งนึกโอ้หลวงตาอุตส่าห์เอาเต่ามาให้ดูนะ เลยแต่ก่อนชอบเดินแบบดูนู่นดูนี่แบบ อยากให้ผ่อนคลายเป็นธรรมชาติแต่รู้สึกบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นการส่งนอกเกินไปแล้วแล้วความคิดเนี่ยมันเร็วมากจน จนเราไม่ทันมาเป็นชุดก็ตามไม่ทันแต่เมื่อไหร่หดคอมาหน่อยบางทีต้องรู้สึกเท้าและมองเท้าด้วยเนี่ยมันจะควบคุมลองลองสังเกตดูมันจะควบคุมให้ให้ง่ายขึ้นนะคะเพราะบางทีตัวเองไปไปดูไอ้อื่นแล้วมันจะส่งออกนอกไปเยอะมาก ก็เลยเลยมีเพิ่มเติมตรงนี้นะคะคือถึงแม้ยังไม่ได้สภาวะเห็นแสงเห็นแสงสีอะไรแต่ก็รู้สึกว่าความสุขเนี่ยมันมาทันทีเลยแล้วพอไม่คิดเรื่องทุกข์คือทุกอย่างที่บริษัทอะไรมันก็ยังเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็คือเออปล่อยไป อะไรก็จะเกิดก็ให้เกิดแต่ว่าตอนนี้พอดีก็เปิดคลินิกที่เชียงรายเพิ่มที่หาดใหญ่มีสองคลินิกที่เชียงรายคลินิกก็ค่อยๆทำไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแนวแล้วก็อะไรจะเกิดก็เป็นเรื่องอนาคตไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขที่ได้มาที่นี่แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสหธรรมิกทุกคนนะคะค่ะ
สาธุ